หน้าที่ของพระสงฆ์เรา ก็คือชี้ทางออกบอกทางถูก ยุคนี้สมัยนี้ เศรษฐกิจย่ำแย่ อัตคัดขัดสน หลังจากที่ได้ ตั้งแต่ 2475 มาจนถึงทุกวันนี้ เราได้ผู้นำประเทศคือนายกรัฐมนตรีต่างๆ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเมืองอย่างแท้จริง ประเทศชาติเลยย่ำแย่ประชาชนอยู่กันแบบอัตคัดขัดสน โจรขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมด แก๊ง18มงกุฎออกอาละวาดหนัก ยกตัวอย่างแก๊งมาเฟียข้ามชาติ วัคซีนที่เข้ามาเนี่ยอาตมานี่ก็ แขนนี่เป็น ฉีดไป2 เข็ม ผลปรากฏว่าแขนเนี่ยยกไม่ขึ้นยกแก้วน้ำไปยกไม่ขึ้นเลย3 เดือน ไปหาหมอหมอก็ไม่กล้าลงแสดงความคิดเห็น ระบบน้ำเน่า รัฐธรรมนูญน้ำเน่า91 ปี20 ฉบับมันส่งผล ปกติ อาชีพหมอหรืออาชีพพยาบาลพวกนี้แพทย์เนี่ย เป็นอาชีพที่มีจรรยาบรรณสูงสุด เป็นอาชีพที่น่าศรัทธาเลื่อมใสที่สุด คือเป็นอาชีพของพระโพธิสัตว์ช่วยเหลือคนป่วยคนยากคนจน แต่มายุคนี้ จรรยาบรรณของหมอจรรยาบรรณของแพทย์ ถูกระบอบ ก็เรียกว่าระบอบรัฐธรรมนูญเถื่อน หรือระบอบน้ำเน่าทำลาย แพทย์ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น หลายคนฉีดวัคเข็มเดียวชักดิ้นชักงอบางคนก็ตายคาเข็ม อาตมาเองก็ ง่อยเปี้ยเสียขา3 เดือนกินรางจืดมา อาตมาก็จาริกทุกทิศไปเรื่อย ของอาตมา บางหมู่บ้านเขาเคี้ยวใบท่อม กินฟ้าทลายโจรแท้ 100% 3 วัน 7 วันก็หายแล้ว เหล้าขาวเป๊กหนึ่งมะนาวลูกหนึ่ง บีบเข้าไป กินทุก4 ชั่วโมง4 ครั้ง 3 ครั้ง หายก็มีเยอะ สมุนไพรไทยดีที่สุด สำหรับโรคโควิด นี่จากประสบการณ์จริงของอาตมาเอง แต่รัฐบาลทำไมไม่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ช่วงโควิดระบาดนะปล่อยไว้สิครับส่งเสริมสิครับ ส่งเสริมยาสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรตีแผ่ไปทั่วโลกเอาเงินเข้าประเทศเรา นี่กลายไปเป็น ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะ ไปเป็นเครื่องมือให้กับเขาหรือ ความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือจะว่า รับผลประโยชน์เข้ามาแล้ว ก็เลยจำเป็นจะต้องระบายวัคซีนออกไปฆ่าคนไทย ทั้งประเทศตายไปเท่าไหร่เพราะวัคซีนโควิด จรรยาบรรณของแพทย์ ก็ถูกบีบบังคับ ให้ หายสิ้นไปจากประเทศไทยแล้ว ก็ผมพาลูกศิษย์ไปหลายคนไปหมอ หมอก็บอกนะ มันเมื่อวานไม่เป็นอะไรอ่ะฉีดวัคซีนวันนี้เป็นแล้วเจ็บท้องไส้จะขาดอย่างเงี้ยตุ่มเต็มขึ้นหมด หมอว่ามันเกิดจากวัคซีนแต่หมอไม่สามารถที่จะ ลงแสดงความคิดเห็นได้ในเรื่องวัคซีน อาชีพของหมอกว่าหมอจะจบหมอมาได้ ก็รู้ ต้องใช้เงินไปเท่าไหร่6 ปีกว่าจบหมอมาได้ ถ้ามาเซ็นรับรองว่าคนป่วยเกิดจากวัคซีน อนาคตของหมอก็จบอาตมาก็เห็นใจหมอ นี่เพราะอะไร ระบอบรัฐธรรมนูญน้ำเน่าใช่ไหม เนี่ยเรามีผู้นำอย่างเงี้ย นี่ก็คือแก๊งใหญ่ที่ผ่านไป หลังจากนั้นมากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกดังมากตอนนี้ โทรศัพท์มาโอ้เสียเงินกันเยอะเลย แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอาตมาก็เคยรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่รู้มันรู้ชื่อเราหมดเลย รู้ หมดการเดินเงินของเราในบัญชีของเรามันรู้หมดมันรู้ชื่อรู้แซ่เราหมดโอ้ทุกคนก็โดนไปเยอะแต่ก็แก้ไขกันไปแล้วเพราะทุกคนก็รู้ทันโลกโซเชียลมันกระแดง มันดังมากก็ แต่คนที่ พลาดท่าให้กับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นี่ก็ มากพอสมควร นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าตระหนัก หลังจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มาเจอแก๊งดูดเงินในธนาคารอีก คนที่ฝากบัญชีแช่บัญชีไว้ฝากแบบเป็นปีอ่ะไม่ได้ฝากก็เรียกว่าไม่ได้ฝากแบบถอนประจำนะ คนของอาตมาเองเจอมาเยอะเลย ฝากไว้100,000ไปดูเหลือเงิน40,000ก็มีบางคนหมดบัญชีเกลี้ยงเลยก็มี แล้วไปเอาผิดก็ไม่ได้นะประเด็นนี้ ไปแจ้งความธนาคารก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีเงิน ความรู้เราก็ไม่มีเขามีทนายความที่เก่งมากเขามีเงินถึง บางคนไปแจ้งความเจอข้อหาแจ้งกลับอีกแจ้งความเท็จ157อ่ะนะ นี่คือความอัปยศอดสูของ ประเทศไทยเราแล้วมันมาถึงวิกฤตนี้ได้อย่างไร อาตมาก็มีลูกหลานมีหลานสาวจบบัญชีมาบอกลุงว่างั้น จบบัญชีมาหนูเนี่ยทำบัญชีในธนาคารแหละทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะไม่ขอพูด หนูเรียนการเรียนบัญชีเนี่ยแล้วไปทำงานในธนาคารเนี่ยคือเรียนโกงโดยเฉพาะเลย เรียนโกงเรียนมาโกงเลยโกงโดยไม่ผิดกฎหมายอีก ดูมันพูดคนนี้อึ้งเลยโอ้โห ประเทศไทยบ้านเมืองไทยเรามันมาถึงยุคนี้ได้อย่างไร อีกกรณีหนึ่งต่อไปจะพูดถึงเทรดเงินเป็นเว็บเทรดเงิน เทรดเงินนี่โอ้โหจะอ้างมาเป็นนายพลนายพันมาเป็นผู้นำอย่างนี้ใช้พวกเมียทหารเนี่ยไปหาทีมงาน เทรดเงินต่างประเทศเลยนะ แล้วก็ สมัครเข้าไปด้วย เปิดอีเมลสมัครเข้าไป ขั้นต่ำสุด35เหรียญ35เหรียญก็ตก 2,700 มา เทรดไปเทรดมาไปถอนออกถอนไม่ได้ <laughs> นี่ก็เยอะให้ระวังฮะ คนของอาตมาเองอีกถูกไปเป็นแสนตัวอาตมาเองก็ถูกเหมือนกันแต่อาตมา ก็รู้ว่ามันโกงนะแต่อาตมาอยากจะรู้ว่ามันจะโกงยังไงก็สมัครเข้าไปลงแค่35เหรียญ พอมันขึ้นถึง40เหรียญ50เหรียญนะแล้วเทรดเข้าไปเรื่อยอาตมาก็ไปกดออกมามันไม่ออกสักทีกูโดนแล้ว <laughs> ก็นี่ก็เจอนะฮะ ล่าสุดระบาดหนักอีกแอบอ้างเบื้องบนไอ้รู้มีทั้งของจริงของปลอมถ้าคนที่เป็นคิดว่าเป็นของจริงก็ไม่ต้องร้อนตัวแล้วกันที่อาตมาพูดอาตมา พูดถึงพวกแก๊ง18มงกุฎเท่านั้น ลงทุน100 บาทได้เป็นแสนเนี่ย ลงทุน 1,000 บาท ได้ทีโอ้โหสอง เป็นหมื่นๆน่ะ20 ล้านก็มีอย่างเงี้ย30 ล้านก็มีเป็นหมื่นล้านก็มี โอ้ นี่ระบบหนักอันนี้กำลังแพร่หลายหนักไปมาก แอบอ้างเบื้องบนอีกต่างหาก สายรุ่นสายนี่สายนี่ทำกันเป็นระบบนะฮะทำกันเป็นระบบจัดกันเป็นระบบตำบลระบบหมู่บ้านระบบตำบลระบบอำเภอสูงสุดระบบจังหวัด หลอกกันเป็นลูกโซ่เลย เขาเรียกว่าหลอกผู้ที่มีความโลภ นี่นะผู้ที่มีความโลภจริงๆก็ ชาวบ้านตาสีตาสายายมียายมาเขาก็รู้เท่าไม่ถึงการเขาก็ต้องการ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลงทุน100ได้เป็น ล้านอ่ะ5 ล้าน10 ล้านก็มีอ่ะมันเป็นโอ้ออกมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากทุกวันนี้ กระจายไปทั่ว ทุกทิศทั่วไทย เป็นพระก็ยังไปหลงกลเขาก็เยอะ อาตมาเห็น ที่อุดรก็ดังไล่จับกันไปเนี่ยตอนนี้ เชิดเงินจากประชาชนไป70 ล้านแล้วหนีเข้ากีบเมฆเนี่ย ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันอยู่นู่นแหละอุดรนะข้างวัด ของหลวงตามหาบัวและก็ หลายสายด้วยกันในประเทศไทยทำไมอาตมาถึงพูด ได้เยอะขนาดนี้ ได้รู้ถึงขนาดนี้เพราะอาตมาเป็นพระที่จาริกทุกทิศทั่วไทย เหนือก็ไปใต้ก็ไปอีสานก็ไปคบคีอยู่กับชาวบ้านเนี้ยจึงได้รู้ความจริงโอ้เขาทำกัน มันระบาดไปทั่วประเทศไทยแล้วไอ้แก๊ง18มงกุฎ ลวงโรค ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญานะหมด หมด นะฮะ มีที่ไหนลงทุนพันได้เงิน20 ล้านนะแสนล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแต่ของมันมันทำมันเป็นไปได้เลย ไม่มีใครเขาโง่เอาเงินมาให้หรอกแต่พวกคุณโง่เอาเงินไปให้เขา คุณให้เขา100 คนเนี่ยคนละ100 บาทเนี่ย สักแสนคนอ่ะ เขาได้เงินเท่าไหร่ บางคนไม่ได้เงินลงเป็นร้อยนะบางคนลงเป็นแสน บางคนลงเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนนะบางคน400,000 500,000ก็มีเท่าที่อาตมารู้อะ รอแล้วรออีกรออีกรอแล้วพรุ่งนี้เงินจะออกไม่ออกที่ผัดไปนู่น ผัดวันประกันพรุ่งผัดพรุ่งประกันเดือนผัดเดือนประกันปีไปเรื่อยๆ อยู่อย่างนี้บางคนรอจนตายเพื่อนของอาตมาทำมา10 ปีก็ จนตายไป รอแล้วรออีกรอจนตายมันเล่นห่วงยางทอยไปเรื่อยทอยไปเรื่อยอย่างเงี้ย มีสติเถอะครับ อาตมาเตือนด้วยความหวังดี เตือนด้วยความหวังดีจริงๆไม่อยากให้ เราเนี่ยยิ่งจนอยู่แล้วเนี่ย เศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่อยู่แล้วถูกหลอกซ้ำเข้าไปอีกเหมือนผีซ้ำด้ำพลอย เอาเงิน100 บาทเอาเงิน200 บาทซื้อนมซื้อขนมให้ลูกหลานเรากินไม่ดีกว่าเหรอครับ ก็ขอฝากไว้ให้มีสติและมีปัญญา ของฟรีอ่ะ มันไม่มีหรอกในโลก จะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่นั่นนะของฟรีก็ได้จาก ผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์เขาก็มีให้ของฟรี แต่ของฟรีที่มาในรูปแบบธุรกิจอะไรเนี่ย อาตมายังไม่เคยเห็น ถ้าของฟรีแบบพระโพธิสัตว์แบบชาวพุทธแบบพระไปโปรดชาวบ้าน ให้สิ่งของอย่างเงี้ย กับชาวบ้านที่ยากจนยากไร้อันนี้มีจริง แต่ของฟรีที่มาในรูปแบบของนักลงทุนหรือในรูปแบบของทำธุรกิจ กลุ่มนู่นกลุ่มนี้อาตมายังไม่เคยเห็นเกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตป่านนี้ก็ ผมสองสีแล้วทำไมตัดผมมันสองสีแล้วเนี่ยนะผมเป็นพระ อาตมาก็เตือนด้วยความหวังดี ทุกท่านทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน ประเทศไทยเราขนาดนี้อัตคัดขัดสนย่ำแย่อยู่แล้ว ก็ สมควรที่จะ ประหยัดมัธยัสถ์ รักษาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ให้กับลูกหลานของเราเถอะ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวัง